สบายดีพี่น้องสบายดี
ไปพี่น้อง
FC ที่ฮักแพงสุขุสุคน
ใจลงมาเผาอีเพาะกับอีลุง
พอกับเขยหล่าคือเก่าพี่น้องแน่
บอกกับน้องสลา
น้องเติ้น ลงมานอนเถียงนาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ครั้งแรกอีกแหละ ลมพัดวงวง
ครับมีรับดีครับผม
หลับอยู่หรือว่าบ่หลับ
รับมาอยากดูนม
หลับอีก ยัง
อยากดูขวดนมเนี่ย
อยากอมไว้ หลับปุ๋ยเลยพี่น้อง
มันบ่ใหญ่ครับ
ตอนนี้เราก็พากันเฮ็ดสามเขยพากันเฮ็ด นี่พี่น้อง ต่อกระแตบออกกระตูบออก
สบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดีทุกคนทุกคนพี่น้องเอ้ย
สวัสดีครับ
ดูมองทุกวัน
เห็นไหม สบายดีพี่น้อง
มาเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ยนี่จะแจ้งเอา
โอ้ลุงตั้งไว้คนเลย
เนี่ยนั่นบอก
นี่
ก็เดี๋ยวอยู่ตรงนี้
เลี้ยวหา
คนมาประกล้องมาอยู่
บอกครับ
นี่แต่แซงกับแซงพี่น้องเอ้ยช่วยกัน
ทีเดียวจบเลย
เอาไปพังหรือบ่นี่ตัว
ครับผมไปเลย
แก้วนี่
ได้เลยครับฟังเลย เราแบบไม่นั่นนะ
ตัวนี้บ่
ฮะ
ตัวนี้บ่
ครับ
ครับ ใส่เท้าของด้วยว่าตัวใหญ่ๆ
เราขอของจังตั้มทนเนาะ
แงนแต่ชนตัวได้กว้างกับตัวได้กาวอารมณ์ด้วยจะเอาไปใส่ด้วย
โอ้
มันมีเสาตัวน้ำเสาใหญ่ตัวนี้เขาแทกใส่เสานี่นะนี่ตัวเขาเจ้าไปบนเขาจะไม่ตก
ไปใส่ตัวพุ่นเนาะ
แงน
ปิ้นออกทั้งปิ้นออกหรือปิ้นเขาอันตัวบากนี่
ปิ้นไปทั้งก๊อกคนมา
ปิ่นออก
ใช่แน่แล้วเนี่ย
โอ้แม่นแท้นอนวางนี่บักคำจังลม
บ่ล้ม
ต้นนั้น ต้นนั้น
บ่ล้มขุดใหม่ก่อน
ฮะ
มันบ่ล้มลุง
ไม่หลมเลยพี่นก
บอกแล้ว
ของมันใหญ่เกิน
มันน้อยโพด
รูมันเล็กแต่ของมันใหญ่เกิน
กระแทกนี่ อีกอันหนึ่งทำไม เข้าได้อะนี่ทำไมเข้าไม่ได้อะ ฮะ ดูนะน้องทำไมเข้าได้อะ
นอนวางได้เปล่านะ
นี่ลมเย็นนี่ ต้นนั้นมันอยากบัง
เออมันบังอันเธอกลัว
เอาบักคำยังมาก่อน
บ่แล้วกันอยู่พี่แบบมันเดดสีซองเลย
ว่าเดี๋ยวเขาก็เอาบักคำขึ้นบักคำตื่นก็ขึ้น
โอ้เปิดสตือ
มาลูกมา มาอีกหลายังมาผีมา
หมอเอื่อยเด้
ไปโรงเรียนไหน
เย็นเลยหมอเสียนะพ่อ
เที่ยงเพลแล้วลงหลับบ่แล้ว
เที่ยงนะครับ
เออ11 โมงเหมือนไปหาบได้ คนหัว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  หัวคนหัวคนหัวคนหัว
หมออะไรบอกมาเอามาที่
มันบ่ได้มาเป็นเดือนแล้วนะ
มาไหน
โอ้ยตื่นแต่ชินเลย <laughs> ก็มาอีหลาเห็นไหมลูกอีหลาเห็นไหมอีหลาเห็นไหมบ่บ่บ่เขาชิวะเขาชิวะ เฮ้ย สะอื้อสะอื้อคือยัง เออหูอยู่ว่าอยากนอนฮะ
เอาใส่นี่
บัดเขาวางอันนั้นอันไหน เราพูดกันเขากันเนี่ย วางขาวว่างอะไรเอาตัวนี้หยา มันจะเรื่อง
น่าจะถามหน่อยเอาแบบไหนแน่
มันจากสิวางถือแต่ว่าเฮ็ดอันนี้นะมันได้อยู่แล้วนะวันเขาไปใส่อัน ขาวมันหัวมัน แต่เขาสิมุ้งอันเขาต้องใส่ก่อนมัน มาไปนั่นได้ไหมเดี๋ยวคน เป็นจัดการดอกเอาลูก ขาวแล้ว มันจะเสียจัดการเถอะ โอ้คนนู้นออกโรงพยาบาลทุกมือนี่เนาะ
ไปย่างแล้วแหละ
โอ้เขาย่างเขาว่าอยู่
ตอนนี้ก่อนนะตอนนั้นได้แล้วทางลึกอ่ะ
อืม
ครับ
เกินแล้ว ถอดออกมาข้างนอก
เนาะ
ยันเต็มมือลูกบอกยันตัวล่างเลยมันจะจบทีเดียว
ไม่รู้เรื่อง
มันต้องเอาขึ้นคืนนะแบบ ยันตัวเนี้ย ฝังเสร็จแล้วทาบ ตีตรงนี้เลยตัวนี้เพราะเสานี่มันแข็งกว่า
ครับ
ถ้าแต่นั้นไม่ได้หรอก
ตีแล้วครับ
ยันตัวล่าง
อย่าข้างล่างแล้ว
ก็ไม้เราใหญ่
ครับ
เนี่ยยันตัวนี้
เอ๊ะ
ทาบกับตัวนี้เลยเพราะไม้เนี่ยไม้เราใหญ่นั่นเนี่ย
ไว้ บ่ต้องฟังดอกเอาไปเฉพาะ
เดี๋ยวอย่าว่าพังเลยระวังอย่าว่าพังเลย
โดย
เอาไว้ซื้อตีตะปูแล้วพอได้จังพัง
มันจังสิใหญ่เนาะ
มันจังได้หยกหยิกกันลงคักเนาะ
มันจะสิหูตัวได้สูงตัวได้ต่ำเด้
ยาย
เอามันจังได้หยกกันเด้เวลาตัวได้สูงตัวได้ต่ำก็
เออ
เดี๋ยวแล้วจังหวะ
ไม่
โอ้มันสลาดแล้วก็เป็นสร้าง
โอ้ ข่อยรู้จักเด้อข่อยกลัวเจ้าได้เลยเอ้ย
แม่เป็นธรรมดาที่ไหนอ่ะ
เราเฮียนอันไสยศาสตร์มา
กสิบกรเด้อนะ
สายศาสตร์ที่ไหนล่ะสายศาสตร์นั่นเขาเรียกของแล้ว
โอ้โหไอชิ้นมั่วแล้ว
สายศาสตร์นั่นมัน
มนต์ดำแล้ว
มนต์ดำแล้วนะ
เฮ้ยตั้งหน้ามากินหน่อย
ไสยศาสตร์ว่าสัตว์
พวกไอ้
วิทยาศาสตร์
ใช้นั่งใช้
สายพวกมนต์ดำ
ไอ้ไสยศาสตร์แล้วไม่ใช่แล้วนะ เลยโหล่อมนต์ดำเลยนะ ถึงล่อมนต์ดำเหรอ
มนต์ดำซะแล้ว
มาจะนำแข็งบ่
เนี่ยมันจะเป็นเนี่ยเปล่า เนี่ยจะตีแปะบนนะ
เอออันนั้นนะตีหัวเลยบ่
แม่นตอนนั้นตีหัว
เอาหัวงี้เลย เนี่ยมันจะแบบนี้มันจะไม่นั่นมากมันจะไม่เป็นลบมาก
ครับ
มันจะได้แบบเนี้ย
ถ้า
ต้นหัวมันน่ะ
คุณลงมาได้คุดเนาะตู
<laughs> พอดี
ถ้าอัน
ยกมาพอ
เดี๋ยวเคยลาบนคุดแล้วไปแล้วมันจะขอบอกว่าเฝ้าคุดไปแล้วจะขอไปเอามาใส่ไปเลย
ยก
เจ๊งเลยเนาะ
ยกลักมาดังเงี้ยนอย่างเงี้ยน
เห็นเลยไม่มี ไม่ใช่เอาบอกเคยลาวอย่าเฝ้าคุดเด้อจะขอจะแท้บอกนะ เอามาใส่ มันไม่ใช่แนวเลย
นี่ก็บากนี่เลยบาก
โอ้ยคากันกล่องกับคาน
เอามีดบากเอาเลย
เอาป่าลงมาตัวนี้
มันเอาคาขึ้นมาได้บัดนี้
บางเราตีตะปุ่ม
ว่าอันนี้
พี่น้องเอ้ย
พี่น้องผมยังพูดว่าสิมักมุ้งอย่าง
ผมสิลุกไปถ่ายคลิปกัน
เอาขึ้นมาได้
นั้น
เผาลูก
บ่ตัวน่ะ
มุงอะไรก็ได้ถ้าเรา
หัว
เอาว่าหญ้ามันบ่ได้ไหลสะดวกเนาะมันบ่มีร่องเด้
แมน แมน
ถ้ายากก็ต้องนู่นน่ะตีตรงนั้นเลย
ข้างบน
ตัวบน
ครับแล้วก็โหลดตัวนี้ลงอีก
มันก็ไม่นั่นเท่าไหร่นะเปล่า
เอาล็อก ให้มันสีสูงๆหน่อยนี่ ได้
เพราะตีแปะบนนี้นะ
ครับ
ตีบนขานะไม่ได้ตีบนนี้นะ
ครับ
ถ้าใส่งั้น บนนี้เสมอนี่เลยเนี่ยเสมอแป้นเนี่ย ถ้ามันวางอยู่บนแป้นนี่เลย
ครับ
นี่วางอยู่บนไม้แป้นประพาสใช่ไหม
ครับ
วางบนนี้เลย นี่มันจะเป็นแบบนี้แนวนี้
แม่นครับ
เนี่ย
แต่ว่าอยากถามนะมันบ่แม่นว่าเฮ็ดได้แหละเฮ็ดอะไรมันบ่แม่นเด้มันต้อง เอาเสียมาวางก่อนมันบ่คันจูนว่าสิมุงหญ้านะ อ้าวสมมุติว่าเจ้าวางแนวข่าวอยากมุงสังกะสีเอาหญ้ามามุงมันก็บ่ถูกแล้ว
มันบ่ได้บ่เนาะ
บ่ได้
มันคน
คนละแบบ
มันออกแบบคนละอย่างเนาะ
ออกแบบคนละอย่าง
นี่ย่านี่ก็ได้มั้ง
ถ้าสิเอาหญ้านี่เอาก็ต้องใส่ก่อนที่ลงมานั่นนี่เห็นบ่อันตกไปเลย
ไหนลองเบิ้งยกอันนั้นเอาสิ
มันต้องได้ใช้หลายตัวเนาะ
แม่นแล้วก็เอาที่ขึ้นแล้วว่าพี่น้อง
เพราะว่ามันต้องมัดหลายหม้อง
เอามาแน่ออกเดี๋ยวจะเป็นดูก่อน โอ้ตัวนี้ยังไม่ได้นี่ ตัวนี้ยังน้อยเกิน
ยัง
คือบากมันอ่ะ วางแป้นไม่ได้
ง่ายวะ มาจับไปด้วย
แป้นไม่ได้มันจะหลุดมันอ่ะ ได้ไหม
ได้อยู่ดอกลุง ได้บ่ บ่ได้บ่
ได้อยู่
ได้อยู่
ได้อยู่เอากับพริกมาอีก
แต่ว่า เขาตีนี่ ตีอันนั้นมันต้องได้ตีเทิงได้เนี่ยตีจากลงมาเนี่ยตีข้างบนได้เนี่ย
ได้ ได้ไหมก็ต้องลบลงมาอีก
ครับต้องโหลดตัวนี้ลงมาอีกคันว่าอย่างอันนั้นเนาะ
บาก ถ้าไม่โหลดก็บาก
ครับ
ไอ้ตัวเนี้ยบากตัวแป้นเนี่ย
ครับ
บากลงมาอีกนิดหน่อย นี่แค่นี้
ข้างนอกนะเอาทนชั้นนี้ก็ได้เนาะ ไอ้น้ำมันไหลสะดวก
แม่น
ใช่แล้วมันหัวมันสิมุนไว้เด้ คันหวาน แต่ขนาดของเขายังกะซียังเฮ็ดเว็บลงเห็นบ่
ฮะ เห็นยัง
หาแต่แนวไปเว้ย ไม่พอนไปนี่มันจะงี่เง่าเต็มไปเลย
มาผมสิวางใส่สังกะสีเลย
บอกมันลงมาติล่ะ
ฮะ
วางใส่สังกะสีเลยพี่น้องเพราะว่า
ฝั่งนี้แต่ไม่ได้ฝั่งนี้เขาบอกว่าจะเอาหญ้าแต่ฝั่งนี้เขาจะเอาสังกะสี
เอาสังกะสีมาชองซะเนาะเพราะว่า
ถ้าจะเอาหญ้า แม่นนะบ่าว
มันยังทนทาน
อยากเย็นอยากมาอยู่เย็น
อันนี้มันก็ได้ถ้าเอาขนาดเนี้ย
สักเอาลงต่ำๆก็ได้จ้ะเอาลงพี่
แม่ต้องลงต่ำ
ทำเวลาใส่แคร่ไปนั่งมันก็ชนแล้ว
เอาลงประมาณ เอาลงออกมาแบบนี้
เขาทำเก่าได้ไหมเนาะ
มันก็ชนแล้ว
ชนกับยามันลุงมาใช้เข่าทางอารมณ์
ใช้เข่าทั้งขา
ก็เรามองเขามองจากนี้ไปเวลาเขามองเขาบอกเขามองจากนี้ไม่ถึงบ้านไม่มองจะไม่เห็นบ้าน
อืม
มันเขาจะบอกให้เอาสูงทำไมล่ะ
อืม
เขาเป็นคนสมนั่น
เราขึ้นมาเพียงเสาบ่
เอาโลดลุงหัวกับยามัน
หัวกับยาเนาะ
เออ
จัดไป
เอาแบบมาตรฐานนี่แหละตียันเลย
หัวกับยามัน หัวกับ
จะไปหาที่ไหนเลย
เขาก็เล่นขึ้นอยู่เฮือนพุตี้
มันก็หัวอยู่แล้วแหละหยา
เออย่ามันก็ต้องรั่วอยู่แล้วมันอยู่ที่เราจะปูทีหรือไม่ทีนั่นเอง
แม่ได้ก็ได้
แห่งดีหยาคือมือนี่ บาง
ถือว่าพ่อเลยมันพอทำอย่างนี้เนาะ
ใช่
พอแล้วเนาะ
พอเลย เอามุงคือสังกะสีโลด นั่นแหละจัดไปโอ้ยเอาขึ้นเทิงเชียร์ไปว่าลุง
ไปเทิงแล้ว
เออเอาขึ้นเทิง อันเห็นว่าอันนั้นมันสิไล่ขึ้น
ซิตี้เลยบ่ดิ
คืออยู่
ซิตี้เลยบ่เฮ้ย
ยะ
ซิตี้เลยบ่ เริ่มตี้เลยบ่ดิ
ลงมาเลยนะเนี่ย
เอาตีหรือว่าขุดก่อน
ยังตายยังไม่ได้นั่นเลย
ลงกันครับ
ว่าซื้อเพิ่นเลยนะ
ในการก่อนนะ
มันช้ำกันเลยบ่ลุง
วัดดูสิขึ้นมาครับขึ้นมาเท่าไหร่ แต่ว่าไม้ไปที่มันเสมอแล้วมันไม่ค่อย
เสมอดีแล้ว
ไม่เยอะมาก อันใหญ่ๆเลยครับ มาของใหญ่รู้ป่ะ เออมาของใหญ่ผมมักได้ของน้อยนะ พี่จันทร์ลีก็บอกว่ามักของใหญ่มามักของน้อย มันไม่ทั่วถึง
ไม่ทั่วถึงได้เป็นไร
ถ้ามันกระทบกันนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรเซนสองเซนก็ไม่เป็นไร นั่นได้ เยอะไหม อันนี้สูงเยอะป่ะ
สูงกว่าได้ไหม มึงควรอะไรเปิด
เติมไหม
เติมเลยครับ
เติมเล็ก
จะเอาข้างนั้นลงหรือเอาทางนี้ขึ้น
ดึงนั่นขึ้น
อันนี้ขึ้นเนาะ
เน้นชูอย่างเดียว
เน้นชู นี่จะเอาลงเหรอนี่อันนั้นง่ายกว่า ไปเดี๋ยวมาสำเร็จแล้วเข้ามาก็มีน้ำโหนะได้ฝังจะได้ตี
ลาเลยพ่อแม่พี่น้อง ถ้าเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม
แนวขวาง
พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่า สบายดี
แม่น อย่ามุง
นี่นางดี
มุงแนว